และก้าวถึงหนุมานน้อย สิลอยเวินดอกเวหา เออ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  อมสิทธาทลาลม สิจมมนลอยลอง เอามือกองขี่ฟ้าเหยียบเมฆา เหาะเวินเวินเหาะเวิน เวิน ก่อนสิเดินย่อยใหญ่ขันคิงเตียงดอกยางหัน เหยียบขี่ฟ้ากะสาละนอก่อนนั้น เหยียบขี่ฟ้ากะสาละนอก่อนนี้
โอเค
ขันรีบร
ว่าว่าไปก่อน
ีบตามองเห็นเออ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 
โอ้ลำยากอยู่เด้อก่อนนี่ก็ได้บ่ธรรมดาเลย
นั่นมันเป็นเมืองงา
อันนี้ก็หนักขึ้นกัน
หนักคือกันได้อก่อนนี่
มเอ่ยสั่งแม่นงามเนาะเอาให้
หิวไหมลูก ขนมก็มีนะนั่น
สั่งแม่นงามโอ้ยโอ้
หนุมานอะไรนะเดินดงบ่
ย
หนุมาน
ละนา
เดินกรุงแต่โอ้ยเอิ้นยากเลยวะ
ตะเวนกรุง